นี้นะครับอำนาจเจริญพบผู้ป่วยเพิ่มเป็นรายที่สองมาจากฮอลแลนด์
ฮอนด้านะ Honda Fighter
กลับมาจากการทำงานที่ฮอลแลนด์นะครับตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับ
โอ้ยขับไปที่ไหนใครก็มอง
ลำพูนนะครับลำพูนพบเพิ่มอีกหนึ่งรายนะครับวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็แถลงนะครับ
สมัยนั้นอะ ออกใหม่ๆเลย รถออกใหม่ปุ๊บผมซื้อทันทีเลย
ลำพูนพบเพิ่มอีกหนึ่งรวมเป็นสี่
Honda Fighter
นะรวมเป็นสี่รายแล้วก็มีผู้ต้องกักตัวตามมาตรการนะครับสิบห้าคนนะ
สองคันนะซื้อรุ่นเนี้ย เนี่ยถ่ายหลังบ้านแม่
พัทยานะครับนายอำเภอบางละมุงแถลงพบผู้
สวนเนี่ยเมื่อก่อนสวนน่ะ สวนมะพร้าวสวนมะม่วง
ติดโควิด ในพื้นที่ตอนนี้นะ
เดี๋ยวนี้เป็นนาหมดแล้ว
วันนี้แถลงพบเพิ่มอีกนะครับรวมแล้วเป็น
เนี่ยเห็นป่ะ สวนหลังบ้านเนี่ย
ในพัทยาเนี่ยสิบแปดราย
เดี๋ยวมาก็หมดเหมือนเดิม
ผักกูดน้ำมันหอย สิบเจ็ด มีนาคมสองห้าหกเจ็ด ร้านบางปะกงอ่างทอง ขึ้นรถที่หมอชิด
ไล่ออกเอาล่ะ
เป็นมะม่วง ไปซี มะม่วงผัดไก่
ช้างกลางเปล่า
ขนงหมูกรอบ
ช้างกลางช้างกลาง
จุ๊บข้าวต้มกุ้ย อุตรดิตถ์ วันที่สิบหก มีนาคมสองห้าหกเจ็ด มีห้องแอร์ด้วยมีริมถนนด้วย มาจาก
เสร็จแล้ววาง
จังหวัดแพร่วัดพระธาตุช่อแฮ มาถึงแล้ว กินข้าวต้ม
วางว่างก็ได้เดี๋ยวกับข้าววาง
พุทธชินราชวัดพระธาตุช่อแฮ จังหวัดแพร่ วันที่สิบหกมีนาคม สองห้าหกเจ็ด ลอตเตอรี่ออกเจ็ดแปด ข้างบนหกสองหก
ผมไม่ได้อาย
ที่เก็บเงินเนี่ยจะแต่งคนนี้
สบายนะไม่ต้องห่วงพ่อเขา
แสงไฟสว่างแต่หัว หรือไทยเราเลือกผู้ใหญ่ จะรู้เรื่องกันไหมเนี่ย
บอกพอแมว